นี่เป็นสถุปรามคาม เป็นสถูปที่มีพญานาคดูแลรักษาพระบรมสารีริกธาตุอย่างดี แม้แต่พระเจ้าโศกมหาราชก็ไม่สามารถที่จะนำพระบรมสารีริกธาตุจากเมืองนี้ไปได้ หลังจากที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้เสด็จดับขันธปรินิพพานที่กุสินารา แล้วก็ได้ถวายเพลิงที่มกุฏพันธนเจดีย์ จากนั้น8หัวเมืองก็ได้ยกทัพไปเพื่อขอแบ่งพระบรมสารีริกธาตุ หนึ่งในนั้นก็คือเมืองเทวทหะ เมืองเทวทหะ เมื่อโทนพราหมณ์ได้แบ่งพระบรมสารีริกธาตุ ก็ถูกตักตวงด้วยเครื่องตวง 8ส่วน ให้แต่ละหัวเมืองเพื่อจะนำไปประดิษฐานไปตั้ง หรือว่าสร้างสถูปไว้เพื่อเป็นที่กราบไหว้บูชาเป็นพุทธบูชาในสถานที่เมืองของตัวเอง เมืองเทวทหะก็ได้มาสร้างสถูปไว้ที่ตรงนี้ หลังจากที่สมัยยุคพ.ศ. 235 พระเจ้าโศกมหาราชก็จึงได้ไปขุดหรือว่าไปเจาะไปเพื่อนำพระบรมสารีริกธาตุจาก8เมืองนั้นไปรวบรวมเพื่อจะเอาไปสร้างไว้ตามที่สถูปต่างๆ แต่ก็ยังคงรักษาไว้ตามที่ต่างๆด้วย แต่ว่าที่สถูปเทวทหะนี้ หรือว่าสถูปรามคามนี้ พญานาคมาขอพระเจ้าโศกมหาราชว่า พระบรมสารีริกธาตุเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของหมู่พญานาคทั้งหลาย ก็ขอให้อย่าได้นำพระบรมสารีริกธาตุจากที่นี้ไปเลย พระเจ้าโศกมหาราชก็ได้รักษาไว้หรือว่าไม่ได้ขุดค้นจากตรงนี้ ฉะนั้นสถูปนี้ก็มีเนินดินมีที่เราเห็นนี้ครับ เป็นอยู่กลางทุ่งนาก็เป็นสถานที่สปายะในการที่เราจะไปปฏิบัติบูชาครับ ก็ถือว่าเป็นสถานที่สำคัญอีกที่หนึ่งควรที่เราทั้งหลายควรที่จะไปกราบบูชา เราจะได้รับธาตุแท้ของความเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน นำมาปฏิบัติชีวิตของเราให้มีความสุขในปัจจุบัน ชีวิตมีความสุขในท่ามกลางและชีวิตมีความสุขหลังจากสิ้น หรือว่าไม่ต้องกลับมาเวียนว่ายตายเกิด อันนี้เป็นเป้าหมายของพระพุทธศาสนา อุดมการณ์ก็เรียกว่าเป็นอุดมการณ์ก็คือ